สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาหาความลับใน Brookhaven กันนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็ อืม ไม่รู้แหละ <laughs> ไปเราเข้าไปใน Brookhaven กันเลย ทุกคนเราเข้ามาใน Brookhaven แล้วนะ กดเล่นเลย โอเคอย่างแรกให้เราไปสร้างบ้านนะทุกคน หาบ้านเลยจะหลังไหนก็ได้ เราเป็นหลังที่สิบเอ็ดนะ นี่ทุกคนกดสร้าง เราก็จะเอาบ้าน เดี๋ยวก่อน เออเลยเลยเลย อืม แป๊บลืมปอนถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็จะเอาเป็นบ้านที่มีสระน้ำนะทุกคน นี่ แล้วก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียว แล้วเราก็จะเข้าไปนะ ซึ่งจุดของมันเนี่ยมันอยู่ใต้นี้เว้ยทุกคน ทุกคนอันเนี้ยแหละ มันดูแปลกๆมากเลยทุกคนนี่เรากดใช่ไหม มันเปิด แล้วมันก็ปิดนะ แล้วมันก็จะมีห้องใต้ดิน เนี่ยทุกคน แล้วทุกคนสังเกตเห็นอะไรด้านบนนู่นไหม มาเดี๋ยวเราวงให้เลยนะโทษทีนะทุกคนเมื่อกี้เปิดตัดคลิปไปนะ เพราะว่าจะวงให้ดูแต่มันวงไม่ได้ เนี่ยทุกคนเนี่ย เห็นไหมตรงสีฟ้าๆนั่นน่ะ เราสามารถว่ายน้ำได้เลย แต่เราเด้งออก เนี่ยทุกคนมันต้องทำยังไงอ่ะ แล้วก็อีกความลับหนึ่งนะเขา เพื่อนเราที่ชื่อน้ำอิงอ่ะ เขาบอกว่าห้องเนี้ยมันมีห้องลับอยู่ ห้องใต้เนี้ยแหละ เดี๋ยวเราออกไปก่อน คือมันจะมีตู้เซฟอยู่นะทุกคนมันลึกลับมากเลยแต่เราไม่รู้ ว่ามันต้องกดตรงไหนอ่ะ เพื่อนเราก็ลืมเหมือนกันเพื่อนเขาเคยทำนะแต่ เพื่อนเขาไม่รู้แล้วไงว่ามันกดตรงไหน โว้ย มาเพลงหาบ้ามา โอเคทุกคนมาหาความลับกันต่อเลย อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ คือตู้เซฟอะมันหาไม่เจออะทุกคน อืมยังไม่จบนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปหาอีก เมื่อกี้เราพูดเล่นนะ ไปกันเลย ล็อกบ้านก่อน ลบบ้านทิ้งดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนะทุกคนลืมละ ขอนึกแป๊บนึง เราจะไปที่สถานีรถไฟนะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมต้องไปที่นั้นด้วย เดี๋ยวเราจะบอก คือมันมีอยู่ที่หนึ่งด้วยทุกคนที่มันเป็นความลับอ่ะ นี่ทุกคนสถานีรถไฟ เอ้ย ไม่ใช่ผิดผิดผิดตรงนู้นสิ เออถูกละ นี่ทุกคนให้เราลงไปได้เลยนะ แล้วเราจะเจอกับ รถไฟ ใช่ไหมและตรงนี้มันก็มีความลับอยู่ด้วยทุกคนตรงกำแพงเนี้ย เนี่ยทุกคนเห็นไหม เราจะเข้าไปได้ยังไงเดี๋ยว อันนึง วางก่อนวางเตียง วางยังไง จุ๊บ จุ๊บ วางยังไง ทุกคน ช่วยเราด้วย หาความลับไม่ได้ โอ้ยทุกคนมันหวะ มันเข้าไปไม่ได้ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะบ๊ายบายวู้ฮู้ บ๊ายบายนะทุกคน ขอให้ขอให้มีแต่ความสุขนะบ๊ายบาย จุ๊บ บายนะ